สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง New Car Info แหล่งรวมข้อมูลรถใหม่ที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้าที่เตรียมกลับมาสร้างตำนานอีกครั้ง นั่นก็คือ โตโยต้า สเตาท์ สองพันยี่สิบหก รถกระบะขนาดกระทัดรัดที่เคยโด่งดังในอดีต และตอนนี้ได้ถูกนำกลับมาพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยใหม่มากขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะ สำหรับ โตโยต้า สเตาท์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ โตโยต้าออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความอเนกประสงค์ ใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดกว่าไฮลักซ์เล็กน้อยทำให้ขับง่ายและคล่องตัวในสภาพการจราจรที่หนาแน่นในเมือง แต่ก็ยังคงความแข็งแรงและบรรทุกได้ดีตามแบบฉบับรถกระบะ โตโยต้าได้ใส่เส้นสายการออกแบบที่ทันสมัย ไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงเหลี่ยมที่ดูบึกบึน กันชนหน้ามีช่องดักลมดีไซน์สปอร์ต และล้ออัลลอยลายใหม่ที่ช่วยเพิ่มความดุดัน ภายในห้องโดยสารโตโยต้า สเตาท์ สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกกว้างขวางและทันสมัย วัสดุที่ใช้มีคุณภาพดีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องเก็บของที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบ เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เพื่อความสบายแม้ขับทางไกล ในด้านขุมพลังมีความเป็นไปได้ว่า โตโยต้า สเตาท์ สองพันยี่สิบหก จะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาดเล็กที่ให้กำลังเพียงพอแต่ประหยัดน้ำมัน เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังอาจมีเวอร์ชันไฮบริดเพื่อรองรับกระแสรถประหยัดพลังงานและช่วยลดการปล่อยคาร์บอน การส่งกำลังคาดว่าจะใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับ สอง ล้อและขับ สี่ ล้อสำหรับคนที่ชอบลุยเส้นทางออฟโรด ระบบความปลอดภัยของ สเตาท์ สองพันยี่สิบหก ก็น่าสนใจเพราะโตโยต้ามักจะใส่เทคโนโลยี โตโยต้า Safety Sense มาด้วยซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคันเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ตลาดเป้าหมายของ โตโยต้า สเตาท์ สองพันยี่สิบหก ดูเหมือนจะชัดเจนคือเจาะกลุ่มผู้ที่ต้องการรถกระบะที่ขับง่ายในเมืองแต่ยังใช้บรรทุกของได้ดี เหมาะกับคนทำธุรกิจขนาดเล็กพ่อค้าแม่ค้า หรือคนที่ชอบท่องเที่ยวแบบผจญภัยเล็กๆ ในวันหยุดขนาดตัวรถที่กระทัดรัดยังทำให้การหาที่จอดง่ายขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นจุดขายสำคัญสำหรับเมืองใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดีไซน์ด้านท้ายของ สเตาท์ สองพันยี่สิบหก ก็มีความทันสมัยไฟท้ายเลดรูปทรงตั้งแนวตั้งหรือแนวนอนขึ้นอยู่กับรุ่น กันชนหลังออกแบบให้ก้าวขึ้นกระบะได้สะดวก ประตูท้ายสามารถเปิดได้กว้างเพื่อบรรทุกของได้ง่ายขึ้น และพื้นกระบะมีการเคลือบกันรอยขีดข่วนเพื่อยืดอายุการใช้งาน ในแง่ของความรู้สึกการขับขี่คาดว่าโตโยต้าจะปรับช่วงล่างให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นเมื่อใช้งานในเมือง แต่ยังคงความแข็งแรงพอสำหรับการบรรทุกและขับบนถนนขรุขระ พวงมาลัยไฟฟ้าให้การควบคุมที่แม่นยำและเบามือ เสียงรบกวนในห้องโดยสารก็จะถูกลดลงด้วยการใช้วัสดุซับเสียงรอบคัน ถ้าพูดถึงเรื่องราคาจำหน่ายแม้จะยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจน แต่คาดว่าราคาโตโยต้า สเตาท์ สองพันยี่สิบหก จะอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายกว่ากระบะขนาดกลาง เพื่อดึงดูดผู้ซื้อที่ต้องการความคุ้มค่าและไม่อยากจ่ายเกินจำเป็น และด้วยชื่อเสียงของโตโยต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและค่าบำรุงรักษาต่ำ ก็ยิ่งทำให้รุ่นนี้น่าสนใจมากขึ้น สรุปแล้วโตโยต้า สเตาท์ สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาของรถกระบะในตำนาน ที่ถูกปรับโฉมให้เข้ากับยุคสมัย ทั้งในด้านดีไซน์ที่ดูดุดันและทันสมัย ภายในที่ครบครันด้วยเทคโนโลยีสมรรถนะที่เหมาะกับทั้งในเมืองและนอกเมือง รวมถึงระบบความปลอดภัยที่ทันสมัย ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะขนาดกระทัดรัดที่ใช้งานได้รอบด้าน นี่อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปี สองพันยี่สิบหก ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จากช่อง New Car Info ถ้าคุณชอบข้อมูลรถใหม่ๆแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเราแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ